ออกมาทำไมวะเนี่ย ฮะ ว้าว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หลับแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ใช่พ่อ อะไร นอนแค่นี้ก็นอนเป็น นอนมาก็มีขนมเลย ขนมที่ศูนย์ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย <laughs> ไป มาดูมา เดี๋ยวนี้ นี่เดี๋ยวนี้ชอบคันนี้ นี่เลย เบื่อแล้วรถเก๋ง ข้างในมันเหมือนตัวปาเจโร่นะ เหมือนรถตัวนี้เป็นขับสอง <coughs> ชอบตัวขับสี่ มันล้านกว่า ล้านเอ็ดกว่า 1.2 ล้าน แอดลีด ตัวนี้สวย เหมือนกันกับ เรือนไมล์ก็สวย สวยมาก นั่นไง ใช่ แอดลีด ตัวนี้ 953,000 ส่วนปาเจโร่ตัวนี้ก็ล้านสี่ ล้านห้าละ 1,469,000 ก็สวย ซื้อแล้วก็จบเลยอันนี้ แต่ก็สูงอยู่ แต่ตัวนี้น่าเล่น เบาะหลังกว้าง มี USB สอง เบาะหลังกว้าง นั่งสบาย มีพนักพิงแขนด้านหลัง เดี๋ยว ชอบอยู่ ตัวนี้ตัวใหม่กว่าของอาติสรุ่นหนึ่ง รุ่นล่าสุด ข้างในกว้าง สวยมากเลย หนังแบบนี่ด้วยสุดยอด ไม่ร้อน ว้าว รู้สึกจะเป็นไฟบ้านปะเนี่ย นี่มีไฟบ้านให้ด้วยนะ ชาร์จคอมได้เลย เออ นี่สุดยอด กว้างมาก นั่ง7คนจริงๆได้ มีแอร์3ตอนเลย ประตูเบา นุบนุบตึบตึบ <laughs> สวยมาก ราคาก็ 1.4 ล้าน 1.5 ล้าน ตัวนี้ e-power เหมือนกัน นิสสันตัวนี้สวย แม่ขับน่าจะสวย คันไม่ใหญ่ อ๋อ แต่มันนั่งได้5ที่นั่ง 4ที่นั่ง ไม่ใช่5ด้วย นิสสันคลิก คันเล็กไปนิดนึง เล็กเล็กอยู่ เล็กไปนิดนึง นี่สวย สวยเนี่ยสวย
สวย
สวย
วิ่ง
สีแดงก็สวย
ร้อน
เนี่ยสวย สวยมาก สวยมาก พูดสิสวยมาก
สวยมาก
สวยมาก
ว้าวว้าวว้าว
สวยมาก เดินดูรถกับแดดดีนะ ตัวนี้ก็เหมาะกับแม่อยู่ แต่ก็ถ้าจะเอาคนไปประชุมก็เล็กไป มาสด้า3 สีสด อันนี้ล้านหนึ่ง สวยไหมครับ
สวย
สวยนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้5ประตูแฟต <laughs> ตัวนี้ก็สวยแม่ หน้าตาแบบว่าดีมาก
ก็รักรักกัน
อือหือ perfect ลงตัวมากเลย Skyactiv ขออนุญาตนะครับ ว้าว สวยมากเลย ข้างในหรูหรามากเลยแม่ เหมาะกับแม่มากเลยอะ
สวย
สวย ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง Skyactiv มาตรฐานอเมริกานะ รถพวกนี้ขายในอเมริกาขายดีมาก นะครับไป อ่ะ เดี๋ยวดูหัว
สวย
ว้าว สวย สวยมาสวย ประตูเบาไหม ประตูเบากริบเลย ตัว
ครับ
2.0ในราคาเดียวกันกับที่แม่จะเอาประมาณล้าน
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นสี่ที่นั่งห้าที่นั่ง
ครับเป็นห้าที่นั่งเป็นสี่ประตูห้าประตูเหมือนกัน
ห้าที่นั่ง สวยมาก
ครับแต่พี่สังเกตอะตัวพวกวัสดุอะ
ครับ ใช่ผม
มันจะดี <laughs> ดีกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปเยอะเลย
ใช่ผมทราบอยู่ ใช่เพราะว่าเขาขายอเมริกาขายอะไรมาทางนู้นเขาขายดีมาก
ฮะ แล้วก็ ใช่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 ครับแล้วพวกระบบ interface ความปลอดภัยต่างๆทุกอย่างมันจะครบ
ครับ
ครับการขับขี่อะคือชัดเจนเลยตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องสองพัน
ครับ
อ่า รู้สึกจะมีอยู่รุ่นเดียวในคลาสนี้
ใช่ใช่
ที่เป็นเครื่อง 2.0 แต่ประหยัดน้ำมันเท่า1.8ทั่วไปเลย
ครับ อืม
แต่อัตราเร่งดีกว่าระบบเกียร์ดีกว่าเพราะรถยนต์ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นเกียร์
ครับ
CVT เอาง่ายครับเทียบเหมือนกับมอเตอร์ไซค์พวกสกูปปี้พวกอะไรอย่างนั้นเลยระบบเกียร์เดียวกัน
อืม ครับ มัน smooth
ใช่ครับแต่ว่าการดูแลรักษาไอ้พวกนั้นน่ะคืออายุการใช้งานมันจะสั้น
อืม
ฮะอัตราเร่งเนี่ยมันก็จะไม่ดีเหมือนตัวนี้
ครับ ครับ
ฮะแล้วความฉลาดของเกียร์มันจะสู้ Skyactiv ไม่ได้ Skyactiv มันจะเป็นเกียร์6จังหวะ
ครับ
การดูแลรักษาต่ำ ทนทาน
ครับ
ขับสนุก
ครับ
ฮะแล้วก็เกียร์จะฉลาดเอาง่ายเลยขึ้นเขาลงเขาเงี้ยมันจะ change เกียร์ให้เลยเราไม่ต้องทำอะไร มันมีระบบ เปลี่ยนเกียร์เองแบบ manual ได้ด้วยฮะและที่สำคัญคือเนี่ยจุดขายของเกียร์ตัวนี้คือมันเปลี่ยนเร็วคล้ายๆพวกรถสปอร์ตเลยรถสปอร์ตเหมือนคลิกปั๊บเปลี่ยนปั๊บอย่างนี้เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
ฮะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันมีระบบพวกอะไรนะป้องกันการเปลี่ยนเลนมีเตือนมีอะไรไหมในตัว
ในตัวท็อปมีครบครับ
ตัวท็อปคือตัว ล้านล้าน
ล้านหนึ่งครับ
ล้านล้านหนึ่งกว่า
1189ฮะ
อืม
ตัวนั้นเลยฮะมีระบบมาป้องกันการออกนอกเลนประคองให้อยู่ในเลน
ครับ ช่วยเบรก
ช่วยเบรกอัตโนมัติ
อืม
ฮะ รักษาความเขาเรียกว่า ควบคุมความเร็ว
ครับ
ระยะ รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้า
Cruise Control แล้วก็รักษาระยะห่าง
Adaptive ครับ Adaptive Cruise Control ทุกอย่างครบ
อืม ครับ
เดินมุมอับซ้ายขวาหน้าหลัง
มุมอับ
กล้อง360องศา
ครับ
ครับผมแล้วก็พวกระบบ interface ภายในอย่างเงี้ยมันจะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเนี่ย
ครับ
ได้ง่ายชัดเจน
ครับ
ครับ
โอเคเลย
คือเอาง่ายๆถ้าเป็นรถญี่ปุ่นในขนาดผมว่ามาด้าเยอะที่สุดละระบบความปลอดภัย
พวกนี้รับประกันอยู่ที่กี่ปีพวกชุดขับเคลื่อนชุดเพลาชุดเกียร์พวกเนี้ยปกติมันจะมีห้ากีห้าปี
อ่า ปกติคือ 5ปี 150,000กิโล
ห้าปี
ครับ5ปี150,000กิโลตัวนี้
อืม อืม
ครับ
น่าสนใจราคาเดียวกันที่แม่จะเอา
ใช่ใช่
อยากให้แม่มาดูตัวนี้บ้าง
อย่ามาดูแล้วก็ลองขับคือจะต่างผมว่าอันนี้ผมกล้า confirm เลย
เดี๋ยวนี้ผมจะเอากลับบ้าน <coughs> โอเค
ผม จะต่างมากเลย
ครับ จริงๆแล้ว
ใช่ครับเป็น smart keyless
Smart Keyless
ใช่ครับเดิน
เดินออก
เดินออกห่างจากตัวรถ
ทาง
1.5 เมตรมันจะล็อกเลย
เออ ครับ
ล็อกปุ๊บก็พับตัวนี้
เป็นเหมือนระบบพวก Camry พวกรถราคา1.7 ล้าน1.8 ล้านนะเนาะ
ใช่ครับ
เออ
แต่อยู่ใน segment ที่ว่า
อืมรถ
ราคาตัว900,000กว่าก็มีตัวนี้ครับ
ใช่ใช่ เขาให้ของมาดี
แล้วก็ล้อ 18 นะฮะไฟหน้าเป็น Full LED ไฟท้ายเป็น
ล้อ 18
LED Signature
ขอบ18นะ
ใช่ครับ
แต่ทรงสวยมากทรง คมมากลายเส้นเขาคมมากแม่ ชอบอะชอบมากเลย
ครับ
เชียร์ตัวนี้นะถ้าจะเอาอะจะได้ขับด้วย
ครับตัวนี้คือตัวซีดานอ่ะเขาจะบ่งบอกเอกลักษณ์คือเรียบหรู
<laughs> ครับ
นะสังเกตว่ากระจังหน้าจะต่างกันชัดเจนเลยกันชนหน้าก็ไม่เหมือน
อืม อืม อันนี้ทำหรูนะ
ใช่ฮะตัวนี้จะออกสปอร์ตฮะลายล้อแม็กก็จะตัด
อันนั้นสปอร์ตอืม ครับ สวยสวย ชอบไหมครับ ชอบไหมอัน
กลับบ้านไหมครับ
อันดาชอบไหม ชอบเห็นไหมอันดายังชอบเลยแม่ฮะ
เอากลับบ้านได้ไหม
<laughs> ขอดูท้ายขอดูที่เก็บสัมภาระด้านท้าย
ว่างครับ ใช่
อืมสวยว้าวสวยสวยเบาะนี้พับได้เหรอฮะ
ทำได้ครับ ว่างครับข้างหลังแต่ที่สำคัญคือเบาะสังเกตนะฮะ
เฮ้ยกว้างเลยเฮ้ย
ไม่ต้องไปกดข้างหน้านะครับพี่คือดึงตรงนี้
ครับ อ่า
ปุ๊บเราของยาวเราดันปุ๊บมันก็ลงเลยครับ
ครับ เดี๋ยวขอพับให้ดูหน่อย
ได้
<coughs> นี่แหละสิ่งสำคัญที่แม่ผมซื้อรถคือแกเอาไว้ขนของบางที
เป็นลากๆเลยไหมฮะ
อ๋อ
เบาะจะเป็นไฟฟ้าปรับ10ทิศทางฝั่งคนขับนะฮะ
อ๋อ ครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าอืม
ครับ 10ทิศทางฮะ
ครับ
แล้วก็ลำโพงเครื่องเสียงจะเป็น Bose นะครับ
ครับเครื่องเสียงในโบสด้วย
ได้ Bose เลยครับคือเสียงดีสุดในคลาสละรถหลักราคาไม่เกิน2 ล้านนะ
อืมสวยมากสวยมาก
ผมกล้าพูดเลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จุดขายนะครับพี่หนึ่งวัสดุสองระบบการเงียบเลยพี่
ครับ
เราจะส่งมอเตอร์ไซค์ข้างๆให้เสียงดังๆอ่ะมันจะแบบ
เก็บเสียงดีอืม
หายไปเยอะเกินครึ่งเกิน70%เสียงยางบนถนนนี่แทบไม่ได้ยินเลยพี่
ครับ
คือฟังเพลงทุกอย่างคือมันเอาไงพี่เราตะโกนในรถเสียงไม่ออกรุ่นเนี้ย
อืม
พวกแคมรี่พวกไอ้คอร์ดเก็บสู้ไม่ได้เลย
2.0
เบาะ memory จากรีโมทได้2ตำแหน่ง
อืม
จากตัวปุ่มได้2ตำแหน่งทั้งหมด4ตำแหน่ง นะ memory เบาะจะรวมกับตัว ที่ตรงหน้าจอตรงกระจก
ครับ สวยสวยสวย อันนี้ก็ชมจังเลยนะฮะ
ลึกครับลึก
ลึกลึก กว้างดีแม่
มากครับ
กว้างกว้าง
เพราะว่ากว้างกว้างพวกตีพวกสี่
แต่มันสูงขึ้นมาเนาะ
ใช่เพราะว่ามันจะมี
มันจะไม่ ตัวนี้ได้ยางอะไรเออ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 อย่างนี้ดี
ล้ออะไร
อืมอืม โอเค
ที่พักแขนมีที่วางแก้ว
ครับ
มีแอร์หลัง
ครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็น Full LED ทั้งคันนะครับรถ
ครับ Full LED
ตัว ไฟในรถก็จะเป็น LED ความสว่างความเข้มแสงอยู่ที่ 80 IU
ครับ
รู้สึกว่าจะเกี่ยวกับการถ่ายภาพแสงจะสวยที่สุด
อืม
แสงนี้เนี่ย
อ่า no no สวยมาก โหนี่กว้างด้วยอันนี้ช่องใหญ่ อันนี้เลื่อนได้นี่ช่องเบลเลอร์เลย
ใหญ่ครับ
อืมนี่ก็เลื่อน เลื่อนมาได้
สไลด์ขยับหน้าหลังได้
อืม สวยสวย
มี Apple CarPlay
Apple CarPlay
แล้วก็ ข้างหลังเป็นพักแขนพร้อมที่วางแก้ว
อืม
นี่การที่พักแขนนะมันจะพอดีกับตรง พนักพิงที่วางแขนที่ข้างประตูเลย
อันนี้คืออ๋อ car seat
ISOFIX ครับ
เออ อืม ดีดีดี
แล้วก็เข็มขัด3เส้นข้างหลังจะเป็นแบบดึงกลับลงล็อกหมด ครับ
สรุปก็คือเป็น5ที่นั่งมีเข็มขัด 3 เส้นอืม
ใช่ครับใช่
<coughs> สวยสวย